ในห้องนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตลาดเก่าร้อยปีคลองสิบสองหกวานะครับซึ่งแนวความคิดของเราเนี่ยครับเราจะทำให้ห้องนี้นะครับเป็นร้านอาหารก็รวมทั้งเป็นสถานที่ถ่ายรูปภาพสามมิติจากข้างหลังผมนะครับจะเห็นไหมครับว่าจะเป็นภาพที่วาดโดยศิลปินร่วมสมัยของชุมชนเราเองนะครับก็คือคุณอนุรักษ์นี่เองก็ต้องขอขอบคุณคุณอนุรักษ์นะครับที่พยายามจะบันทึกภาพความทรงจำนะครับภาพสี่แยกระหว่างคลองสิบสองกับคลองหกวาด้านในนะครับที่เป็นพื้นที่โซนว่างๆเนี่ยเราก็จะมีภาพที่แสดงถึงความเป็นชุมชนของเรามากขึ้นไปอีกครับอนาคตนะครับเราจะมีภาพเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาชมแล้วก็มาสัมผัสความเป็นตลาดเก่าร้อยปีคลองสิบสองหกวาของเรา
นี่ก็เป็นความหวังเหมือนกันนะไม่เคยหวังแล้วก็ไม่นึกว่าจะได้เห็นไม่นึกว่าจะมีไม่นึกว่าจะได้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้ามาเริ่มพัฒนาก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่ดี
ดีค่ะ สวยดีจ้ะ อยู่มาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะได้เห็นแบบนี้ ตลาดสวยมาก
ก็ดีค่ะ ได้มาพัฒนาบ้านเราให้ดูดีขึ้น แบบมันก็สวยงามแล้วพวกนักท่องเที่ยวเขามาเขาเห็นเขาก็บอกว่าสวย ได้ช่างภาพที่ไหนมาวาดเขาบอกว่าก็ช่างที่แถวชุมชนบ้านเรานี่แหละเขาก็บอกว่าดีสวยงามมาเขาก็มาถ่ายรูปกันน่ะ
ก็มีคนมาถ่ายรูปอะไรกันเมื่อเช้า พวกจักรยงจักรยาน ได้หลายอยู่ ก็ดีจ้า สวยมาก
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอบคุณก่อนนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยที่มาพัฒนาปรับปรุง อย่างด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็จะมีการวางตรงนี้ให้เป็นจุดมาเช็คอินถ่ายรูปนะคะ และด้านหน้าตอนนี้ก็มีการเทปูนทั้งหน้าร้านแล้วก็ทางเท้าที่ลงมาจากสะพาน เพราะตอนแรกมันขรุขระนะคะ ตอนนี้ก็มีการปรับพื้นที่ขึ้นมาสวยงาม เรื่องแสงเรื่องไฟตอนนี้ไฟก็เริ่มปรับขึ้นมา มีหลายจุดที่เพิ่ม ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดีขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่ได้มามีส่วนร่วมผมก็รู้สึกดีใจ แค่มาเป็นอีกหนึ่งแรงที่ผลักดันให้ชุมชนเนี้ยตลาดเก่าของเราเนี่ยได้ยังมีชีวิตอยู่ไม่หายจากไป จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่นี่ นะครับ แล้วก็เกิดที่นี่ เราก็อยากจะอนุรักษ์สิ่งที่มันเป็นกลิ่นอาย ของความรุ่งเรืองในอดีตเนี่ยให้มันยังอยู่ที่นี่
ช่วยกันเทปูนทำอะไรต่ออะไรเงี้ยมีแต่คนเขาว่าดีทั้งนั้นเลยอะเรียบไปมาสะดวกดีก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนให้มันดีๆขึ้นนะนะเต็มใจอย่างยิ่งเลยอะ
ภูมิใจนะมันก็สนุกดีอะไรเราพอช่วยได้ก็ช่วยช่วยกัน
จริงๆแล้วความความในใจก็คืออยากจะพัฒนาขึ้นนะนะแต่เราก็เข้าใจถึงปัญหาถึงเหตุผลต่างๆนะครับถือว่าตอนนี้ก้าวขึ้นมาสักก้าวสองก้าวแล้วตอนนี้เราก็ก้าวต่อไป จนกว่าที่จะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้
ตอนนี้เรากำลังจะพัฒนา ทีละเล็กทีละน้อยแต่ไปเรื่อยๆอยากไปแบบ มั่นคงแล้วก็ถาวร
แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของตลาดเก่าแห่งนี้ในบางส่วน ก็มีความรู้สึกว่าเรามีกำลังใจนะคะ แล้วก็อบอุ่นใจ พร้อมทั้งคนในชุมชนก็ได้ช่วยกันออกความเห็นและช่วยกันทำไปกับพวกคุณ แล้วก็พัฒนาไปด้วยกัน
เป็น อีกหนึ่งเจ้าของตลาดนะคะ ตลาดร้อยปีคลองสิบสองนี่ก็อยู่มากันมายาวนานนะคะ ได้รับการพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานร้านค้าต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นตัวของตลาดเรานี้นะคะ หายากนะคะที่จะมีบรรยากาศเก่าๆ และก็เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ค่อยๆเติบโตแล้วก็ร่วมอกร่วมใจกันสำหรับคนในชุมชนมันก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงในอนาคตนะคะ
จุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ได้รับการพัฒนาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตลาดเก่าร้อยปีคลองสิบสองหกวาเหมือนกันนะครับจากเดิมตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างจะผุพังนะครับปัจจุบันตอนนี้ทางแกนนำทางกลุ่มเราเองเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมากลายเป็นสถานที่ที่สามารถมาถ่ายรูปนะครับมาสามารถมาทานกาแฟร่วมกับร้านเตียย่งหลีได้อนาคตนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีภาพสามมิติส่วนหนึ่งให้เรามาถ่ายรูปได้คู่กับคลองหกวาท้ายสุดนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนช่วยเหลือเราในการที่จะพัฒนาตลาดเก่าร้อยปีนะครับ ก็ได้แก่การท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีมหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์สถาบันพระปกเกล้าสำนักวิจัยและพัฒนาวชสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลลำไทรและรวมทั้งศิลปินร่วมสมัยและก็ชาวบ้านทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ร่วมกันพัฒนาด้วยกันท้ายสุดนี้นะครับผมหวังว่านะครับตลาดเก่าร้อยปีเนี่ยจะเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ศึกษากันต่อไปนะครับ